เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องลี้ลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดิฉันอายุ 32 ปี ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ดิฉันมีโอกาสได้ไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ แต่ละจังหวัดที่ไปทำงานนั้นเราจะต้องพักเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้นมีทั้งดีและไม่ดี แต่มีสถานที่หนึ่งนั้นทำให้ดิฉันลืมมันไม่ลง เป็นสถานที่ที่ทำให้จำมันมาถึงทุกวันนี้ ดิฉันกับกลุ่มของเราได้รับหมอบอหมายให้ไปประชาสัมพันธ์สินค้าที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เป็นเวลา3 วันดิฉันได้ให้น้องในกลุ่มหาสถานที่พักเหมือนเคย แต่รอบนี้หาที่พักยากเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงเทศกาลหาเท่าไรก็ไม่ได้สักทีจนมาเจอที่หนึ่ง เป็นที่พักที่ห่างจากตัวอำเภอเมืองพอสมควร ที่พักชั้นล่างเป็นปูนข้างบนชั้นสองเป็นไม้ดูรวมๆแล้วโอเค เราจึงตัดสินใจพักกันที่นี้ดิฉันไม่คิดเลยว่าการตัดสินใจครั้งเป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดในชีวิต ก่อนการเดินทางทุกครั้งเราจะรวมกลุ่มกันไปทำบุญกันเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง เราเลือกไปทำบุญที่วัดหนึ่งย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นวัดประจำที่เราทำบุญกันก่อนเดินทาง เราเตรียมสังฆทานดอกไม้สิ่งของอื่นๆไปถวายพระก่อนจะกลับจากวัดนั้นพระท่านได้ทักว่ารอบนี้พวกเองคงกลับมาไม่ครบทุกคนนะ แล้วแต่บุญวาสนา พวกเราหันหน้ามองกัน พี่คนในกลุ่มเลยถามพระว่ามีอะไรหรือเปล่าหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อได้หยิบขันพรมน้ำมนต์มาพรมให้กลุ่มเราแล้วก็พูดขึ้นว่า อาตมาเป็นพระพูดอะไรมากไม่ได้หรอก แล้วแต่บุญ แล้วแต่กรรมของแต่ละคนในเวลานั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลย ยังแซวคนในกลุ่มว่าสงสัยพี่ในกลุ่มจะได้เมียเป็นคนอีสานคงไม่กลับมาทำงานแล้วละ เราพูดคุยกันไปอย่างสนุกสนานพอดิฉันกลับมาถึงบ้านเตรียมเสื้อผ้าของใช้ต่างๆลงกระเป๋าเพื่อการเดินทางวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่ดิฉันกำลังจะนอนรู้สึกกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้นไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่า ดิฉันเห็นภาพของยายของดิฉันมาบอกว่าอย่าไปเลย พร้อมกับดึงมือของดิฉันไม่ให้ขึ้นรถตู้ พอพูดจบนั้นดิฉันก็สะดุ้งตื่นรู้สึกเจ็บข้อมือรู้สึกปวดปวดดิฉันงงว่ามันคือความฝันหรือคิดมากไปเอง เพราะปกติดิฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ดิฉันพยายามไม่คิดอะไร พอถึงตอนเช้าก่อนออกจากบ้านดิฉันเห็นรูปกลุ่มเราที่ถ่ายด้วยกันหล่นพื้น กระจกแตกกระจาย แต่ด้วยรถตู้มารอรับที่หน้าบ้านแล้ว เลยตะโกนบอกแม่เก็บให้ด้วย เพื่อนมารอรับแล้ว ดิฉันรีบเอาเครื่องใช้สัมภาระต่างๆ ขึ้นรถเดินทางทันที ขณะที่รถออกดิฉันมองกลับไปที่บ้านเห็นคุณยายมายืนอายุหน้าบ้าน ดิฉันตกใจมาก รู้สึกหน้ามืด ตอนนั้นกังวลใจรู้สึกไม่ค่อยดีกับการเดินทางครั้งนี้ เหมือนมีลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ได้สนใจ พยายามคิดจะรีบทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้าน ก่อนที่จะถึงตัวจังหวัด ฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกที เพื่อนๆต่างพากันนอนพักผ่อน ดิฉันก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยเปื่อย แต่รถก็ค่อยๆหยุดลง ข้างหน้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถติดยาว และรถของเราก็ได้ขับผ่าน ได้เห็นอุบัติเหตุ รถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน คนขับรถมอเตอร์ไซค์โดนรถที่ขับตามมา เหยียบซ้ำ เหยียบไปครึ่งศีรษะ สมองไหล เป็นภาพที่สยดสยองมาก แต่ที่ผิดสังเกตไปกว่านั้นเราเห็นคนยืนใต้ต้นไม้กำลังมองมาที่อุบัติเหตุ คนที่มองมาเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์มาก เราคิดว่าคงใช่แล้วละ ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกใครว่าเราเห็นทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ข่มตาให้หลับ ในที่สุดรถก็เข้ามาถึงตัวเมือง เราได้แวะซื้อของกันข้างทาง เพื่อนๆก็เห็นดิฉันทำหน้าไม่ดีไม่สบายใจ ก็พากันถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ดิฉันก็เลยบอกไม่มีอะไรหรอก ปวดหัวนิดหน่อย ไม่อยากทำให้เพื่อนไม่สบายใจ ในขณะนั้นเองดิฉันได้เห็นเหมือนพี่น้องแฝดในกลุ่ม ทั้งสองคน ไม่มีศีรษะ ดิฉันตกใจทรุดลงไปกับพื้น ตกใจกับภาพที่ได้เห็นดิฉันเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยขอไปนอนพักบนรถตู้ก่อน ทุกคนรีบซื้อของแล้วขึ้นรถตู้ เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ในขณะที่กำลังขับไปที่พักนั้น ก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงคนขับตู้ก็บอกว่ารู้สึกไม่ดีตั้งแต่ขับเข้าจังหวัดแล้วเหมือนมีอะไรสักอย่าง ลุงคนขับรถตู้เหมือนเป็นคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้ เราเลยคุยกันว่ากลับกันก่อนไหม หลังเทศกาลค่อยมาทำงานใหม่ แต่พี่หัวหน้าก็บอกว่ามาขนาดนี้แล้วจะกลับทำไม อีกอย่างก็ใกล้ถึงที่พักแล้วด้วย หัวหน้ายังบอกอีกว่าวันนี้คงนั่งรถเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว กลับที่พักไปพักกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สรุปเราจึงเดินทางกันต่อทางเข้าที่พักของเรานั้นสองข้างทางมืดมาก แล้วไม่มีบ้านคนอายุแถวนั้นเลย บ้านที่เราพักอายุในซอยเปลี่ยวเรามาตามบ้านพักตามแผนที่ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันก็ดึกมากแล้วด้วย เพื่อนทุกคนภายในกลุ่มก็กังวลกัน จนมาเจอบ้านหลังหนึ่งเราเลยจอดถามทางว่าที่พักของเรานั้นไปทางนั้น ในขณะที่เราบอกชื่อที่พักนั้น ชาวบ้านก็ทำสีหน้าแปลกๆแล้วเอามือชี้ไปทางซ้ายบอกเลยสามแยกไปก่อน บ้านพักอยู่ในซอยขวามือ และเราก็ขับตามที่ชาวบ้านบอกไป พวกเราทั้งหมดก็ตกใจกัน เมื่อกี้เราก็ผ่านตรงนี้มาแล้ว ทำไมไม่เจอ น้องในกลุ่มเริ่มสีหน้าไม่ดี เหมือนจะร้องไห้ บอกพี่หัวหน้า หนูไม่อยากพักที่นี่แล้ว รู้สึกไม่ดี แต่หัวหน้าก็ยืนยันคำเดิมว่าเรามาถึงที่นี้แล้ว เราคงต้องเข้าพักแล้ว รถตู้ก็ได้มาจอดหน้าบ้าน เราก็พากันยกของลงจากรถเพื่อเข้าไปเก็บในบ้าน ขณะที่เดินเข้าบ้านเราสังเกตได้ว่าบ้านนี้เพิ่งถูกตัดต้นหญ้าทำความสะอาด เหมือนไม่มีคนมาอายุที่นี้นานแล้ว เราก็จัดแจงแยกย้ายกันพักผ่อน เวลานั้นไม่คิดอะไรแล้วเหนื่อยอยากพักผ่อนมากกว่า บ้านมีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอนจะอยู่ข้างบนทั้ง3ห้อง ใช้ได้2ห้องอีกห้องหนึ่งเจ้าของบ้านบอกไว้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เจ้าของบ้านได้ล็อกกุญแจห้องไว้ ห้องที่เราพักอายุบนชั้น2ติดกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝด พวกหนุ่มๆนอนข้างล่างกัน ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนปกติ เราก็อาบน้ำนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าไปทำงานในตัวเมือง ในขณะที่นอนอายุนั้น เราได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่ที่ห้องข้างๆ คนลากอะไรสักอย่าง ดิฉันคิดว่าคงโดนหลอกแล้ว เลยพูดในใจบอกว่าพรุ่งนี้ตอนกลับมาจะซื้อน้ำซื้อดอกไม้มาถวายให้ ผ่านไปสักพักเสียงเดินก็ค่อยๆหายไป ขณะที่นอนคลิมคลิมดิฉันรู้สึกเจ็บที่หน้าอก เหมือนมีคนมาเหยีบ พยายามที่จะขยับตัว แต่ก็ขยับไม่ได้ ดิฉันจะกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมาเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำนั่งยองๆบนหน้าอกอยู่ คือตอนนั้นไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหลสวดมนต์ต่างๆให้เขาไป อย่ามายุ่งกับดิฉัน แต่เขาก็ไม่ไป เขาก็นั่งโยกตัวอยู่บนหน้าอก แล้วก็พูดพึมพำ จากนั้นเราก็หมดสติไป มารู้สึกอีกทีได้ยินเสียงเคาะประตู ดิฉันเลยรีบลุกไปเปิดประตูห้องเห็นน้องผู้หญิงที่นอนกับดิฉัน ดิฉันรีบเข้ากอดน้องทันที ดิฉันร้องไห้ อยากจะกลับบ้าน พอเราทำอะไรเสร็จเราก็รีบลงมาข้างล่างมาคุยกัน เราได้เล่าว่าเราเจออะไรบ้าง พอเราเล่าเสร็จพี่หัวหน้าที่นอนข้างล่างก็บอกว่าเมื่อคืนนอนนอนอยู่มองไปที่ข้างบน เห็นเหมือนตาคนมองลงมาที่ข้างล่าง ตาสีแดงกร่ำ พี่หัวหน้าเขานอนที่ห้องนั่งเล่นซึ่งห้องนั่งเล่น อยู่ตรงกับห้องที่เจ้าของบ้านล็อกห้องไว้ แล้วบนชั้นสองจะเป็นไม้ พี่เขามองทะลุช่องไม้ขึ้นไป ทุกคนต่างพากันตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรอยู่ที่ห้องนั้นหรือเปล่า เราเลยถามฝาแฝดว่าเจออะไรไหม นางก็บอกไม่เจอหลับสบายดี ลุงขับรถตู้ได้เอาเศษหนังบางอย่างให้ดู ในเศษหนังอันนั้นเขียนเป็นอักขระ ลุงบอกเป็นภาษาเขมร ลุงเจอมันหลังบ้าน พี่หัวหน้าก็บอกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกันก่อน เสร็จแล้วรีบไปวัดกัน หลังจากที่เราเคลียร์งานเสร็จก็รีบไปวัดกัน เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อทำสีหน้าตกใจแล้วบอกว่า รู้ไหมเขาตามพวกเอ็งมาจากบ้าน ยังนั่งรอพวกเอ็งอยู่ในรถ ทุกคนพากันเครียดหนักเลยถามว่าหลวงพ่อมีวิธีไหม หลวงบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกัน หลวงพ่อได้น้ำมนต์ไปพรมทั่วรถ ก่อนกลับได้แจกสายสิญจน์คนละอัน แล้วบอกว่าขอให้มีสติ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หลังที่เรากำลังจะกลับลุงขับรถตู้ได้บอกว่า เขามีญาติที่รู้จักกับพ่อหมอเห็นเขาบอกว่าอยู่จังหวัดนี้ ถ้าเราอยากไปเดี๋ยวเขาจะโทรไปถามทางให้ ทุกคนพากันตกลง เดินทางไปหาพ่อหมอ พอเดินทางไปถึงบ้านพ่อหมอนั้น สุนัขได้พากันหอนตลอดทางเข้าบ้านพ่อหมอ พอถึงบ้านพ่อหมอได้มีหญิงชราแก่ๆคนหนึ่งเดินมารับ หญิงชราคนนี้ได้แต่งตัวชุดสีขาว เหมือนคนถือศีล หญิงชราได้บอกว่าพ่อหมอรออยู่ในเรือน รีบเข้าไปหาเขา ดิฉันสังเกตได้ว่าหญิงชราคนนั้นได้แต่มองรถตู้ทำสีหน้ากังวลอย่างชัดเจน เมื่อเราได้ขึ้นบ้านไปพบพ่อหมอในห้องของพ่อหมอมีโต๊ะพระเครื่องชุดใหญ่ แล้วก็มีหุ่นแปลกๆ ดูท่าทางน่ากลัว บรรยากสทำให้ขนลุก หมอเป็นผู้ชายน่าจะอายุ 70-80 ปี พ่อหมอได้พูดขึ้นว่า พวกเอ็งรู้อยู่เปล่าว่าเล่นอยู่กับอะไร ทำไมพวกเอ็งถึงไปยุ่งกับเขา พวกเอ็งอยากเจอดีกันใช่ไหม ทุกคนพากันตกใจ พี่ในกลุ่มเลยพูดไปว่าพวกเรามาทำงานไม่ได้มารบกวนใคร ทำงานเสร็จแล้วเราจะรีบกลับบ้านกัน พ่อหมอก็บอกว่าพวกเอ็งไปอยู่ที่ของเขา เขาจะเอาพวกเอ็งไปอยู่ด้วย และลุงคนขับรถตู้ก็ได้หยิบหนังที่เก็บได้ให้พ่อหมอดู พ่อหมอได้สีหน้าเปลี่ยนไปแล้วบอกว่าหนังที่เก็บได้อันนี้เป็นหนังของคนตายโหง คนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นคนที่เล่นของเขมร พ่อหมอได้นำหนังอันนั้นใส่ขัน ในขันมีน้ำมนต์ แล้วพ่อหมอก็สวดทำพิธี ขณะสวดมนต์อยู่นั้นได้เกิดลมแรงปิดประตูหน้าต่างเสียงดังหลายครั้ง หมาแถวนั้นก็พากันหอนตลอด แล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆ คล้ายกลิ่นซากศพลอยมา พอทำพิธีเสร็จ ลมกับเสียงต่างๆ ก็ได้หยุดละลง พ่อหมอได้พูดอีกว่าเขายังไม่จบ เขาจะเอาพวกเอ็งไปอยู่ ไปรับใช้เขา พี่ในกลุ่มเลยพูดว่างั้นเรากลับกทมกัน ไม่อยู่ที่นั้นกันแล้ว พ่อหมอก็บอกอีกว่าเอ็งหนีไปพ้นหรอก ในเมื่อพวกเอ็งไปอยู่ที่ของเขาแล้ว เขาก็จะตามเอาเอ็งไปอยู่ด้วย คือตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้ว ได้พูดกับพ่อหมอไป ดิฉันสับสนไปหมด กับเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วย เราไปทำอะไรให้เขา เขาถึงได้ตามมาเอาชีวิตเรา พวกเราทำอะไรผิด พูดจบพ่อหมอได้หยิบเชือกให้ พ่อหมอบอกว่าให้เอาเชือกนี้ไปผูกกรอบบ้าน แล้วอย่าไปยุ่งกับที่ของเขา เราก็ถามพ่อหมอว่าที่ของเขาคือบ้านหรือว่าอะไร ในตอนนั้นเราคิดขึ้นได้ทันที หรือว่าจะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านใส่กุญแจห้องไหม เราเลยถามคนในกลุ่มเราว่ามีใครได้ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้นไหม พี่น้องแฝดเลยบอกว่าเมื่อคืนก่อนจะนอนได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ในห้องนั้นหลายรอบ คือน้องบอกว่ารำคาญนอนไม่หลับ เลยไปเคาะประตูห้องแล้วเสียงนั้นก็เงียบไป น้องแฝดก็ไม่ได้คิดอะไร กลับห้องมานอนเหมือนเดิม คือตอนนั้นในกลุ่มเราเข้าใจทันทีเลยว่าต้องมีอะไรในห้องนั้นแน่ๆ เลยถามพ่อหมอไป พ่อหมอเลยบอกว่าอย่าไปยุ่งทีของเขาต่างคนก็ต่างอยู่ไป ถ้าคืนนี้ผ่านไปได้ก็ไม่มีอะไรแล้ว พวกเราทุกคนต่างพากันไหว้ ขอบคุณพ่อหมอแล้วกลับที่พักกัน พอกลับไปถึงที่พัก เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ กลิ่นซากศพลอยมาก่อนเลย ข้าวของกระจัดกระจายเต็มห้อง ผนังห้องถูกเขียนด้วยลิปสติกสีแดง ลุงขับรถตู้บอกเป็นภาษาเขมร ทำให้ทุกคนกลัวกันเข้าไปใหญ่ ลุงขับรถตู้ก็พูดปลอบว่าไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเอาเชือกที่พ่อหมอให้มาไปผูกรอบบ้านก็คงไม่มีอะไรแล้วละทุกคนเลยต่างพากันเก็บของทำความสะอาด ลุงขับรถตู้ได้เอาเชือกที่พ่อหมอให้ไปผูกไว้รอบบ้าน ลุงขับรถตู้ได้เล่าให้ฟังว่าขณะที่นำเชือกไปผูกอยู่นั้นเขาได้เห็นเงาดำๆอยู่บนต้นไม้แล้วมองมาที่พวกเรา หลังจากที่ช่วยกันเก็บของเสร็จเราก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายทำภารกิจส่วนตัว แล้วลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่น ดิฉันกับน้องที่พักด้วยกัน ได้ขึ้นกลับไปที่ห้อง ต่างรีบเก็บเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว แล้วรีบโทรศัพท์หาแม่ ดิฉันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แม่ดิฉันเองก็ตกใจ แล้วบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยหลับ ตั้งแต่ที่ดิฉันเดินทางไปต่างจังหวัด แม่เล่าให้ฟังอีกว่าฝันเห็นคุณยายของดิฉัน มาบอกว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับคนในบ้าน ขณะที่คุยกับแม่อยู่ได้ยินเสียงเหมือนแจกันตกพื้นดังมาจากห้องข้างๆ แล้วหน้าต่างห้องดิฉันก็เปิดออก ลมก็พัดเข้ามาในห้อง ดิฉันรีบวิ่งไปปิดหน้าต่าง ก็เหลือบไปเห็นหน้าต่างห้องข้างๆเปิดอยู่แล้วก็มีเงาดำๆ ยื่นหน้ามองมาหา ดิฉันรีบปิดหน้าต่าง แล้วบอกน้องเราสองคนรีบลงไปรอข้างล่างกันเถอะ ขณะที่เรากำลังออกจากห้องกัน ได้ยินเสียง คนทุบประตูดังมาจากห้องข้างๆ เรารีบวิ่งลงมาข้างล่างกัน พี่ก็ถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า ดิฉันก็เล่าให้พี่เขาฟัง พี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อกี้ตอนอาบน้ำเหมือนมีคนมองอยู่ข้างนอก ความรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินอยู่รอบๆ เราคุยกันไปได้สักพักน้องที่นอนห้องเดียวกับดิฉันก็มาบอกว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้อง ขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหม ดิฉันก็อืมมโอเคได้ เดี๋ยวให้ลุงขับรถตู้ขึ้นไปเป็นเพื่อน ในขณะที่เรากำลังขึ้นบันไดก็ได้ยินเสียงเหมือนบทสวดมนต์เป็นภาษาเขมร เรารีบหยิบโทรศัพท์แล้วรับออกจากห้อง ขณะที่กำลังจะเดินลงบันได ฉันหันไปเห็นผู้หญิงที่เหยียบหน้าอกฉันยืนอยู่ที่มุมห้องแล้วค่อยๆเดินมาหาพวกเราเรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป